สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในพระวจนะของพระเจ้าในหนึ่งทิโมธีบทที่ห้านะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าการขึ้นทะเบียนแม่ม่ายนะครับมันเป็นเรื่องที่แปลกมากแต่ว่าเรามีการจะมาดูความตั้งใจของพระคัมภีร์ในเรื่องเหล่านี้ด้วยกันนะครับพระคัมภีร์ตั้งแต่บทที่ห้าข้อที่เก้าถึงสิบสองนะครับบอกว่าอย่าให้แม่ม่ายคนใดที่มีอายุต่ำกว่าหกสิบปีหรือผู้ที่ได้ทำการสมรสมากกว่าหนึ่งครั้งลงทะเบียนชื่อในทะเบียนแม่ม่ายและจะต้องเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าได้กระทำดีเช่นได้เอาใจใส่เลี้ยงลูกของตนได้มีน้ำใจรับรองแขกได้ล้างเท้าสาวกสามิกชนโดยสงเคราะห์คนที่มีความทุกข์ยากและได้บำเพ็ญคุณความดีแต่พวกหญิงม่ายนั้นอย่ารับขึ้นทะเบียนเพราะว่าเมื่อเขาหลงละเลงห่างพระคริสต์แล้วก็ใคร่จะสมรสอีกเขาจะต้องถูกตำหนิเพราะเขาได้ละเมิดคำปฏิญาณเดิมตอนนี้กำลังพูดถึงทำไมต้องมีการขึ้นทะเบียนแม่ม่ายทะเบียนแม่ม่ายในที่นี้ปัจจุบันนี้น่าจะเป็นชมรมแม่ม่ายเพื่อพันธกิจอะไรทำนองนี้เพราะว่าสิ่งที่เขาตั้งใจทำคืออะไรครับอบรมสอนแม่ม่ายด้วยกันว่าจะเลี้ยงลูกยังไงแล้วก็มีน้ำใจที่จะรับรองแขกต่างๆที่เข้ามาปฏิบัติรับใช้ผู้อื่นล้างเท้าธรรมิกชนเนี่ยเพราะสมัยก่อนเวลาที่เดินไปตามท้องถนนเนื่องจากเขาใส่รองเท้าสานก็จะมีฝุ่นเยอะแยะและเมื่อฝุ่นเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีการล้างเท้าให้กับคนเหล่านี้ก็เป็นการแสดงถึงความรักที่มีดังนั้นเองก็มีการขึ้นทะเบียนของแม่ม่ายเหล่านี้ขึ้นมาเป็นทะเบียนที่จะขึ้นมาสำหรับคนที่ตั้งใจจะถวายชีวิตของเขาในฐานะหญิงม่ายเพื่อจะปฏิบัติงานของพระเจ้าจะสังเกตว่างานที่พวกเขาทำไม่ได้เป็นงานยิ่งใหญ่อะไรเลยครับเป็นการอบรมสั่งสอนแต่เพราะว่าเรารู้ว่าบรรดาผู้รับใช้ในสมัยนั้นกับสมัยที่เขาคล้ายๆกันแล้วครับก็ไม่สามารถจะลงลึกกับคนอีกประเภทหนึ่งได้แต่ก็เองพวกแม่ม่ายเหล่านี้ก็จะต้องลงไปลึกมากขึ้นเพื่อจะได้ทำพันธกิจเหล่านั้นเป็นดูเหมือนพันธกิจที่ดูเหมือนเล็กน้อยไม่ได้ที่ยิ่งใหญ่อะไร แต่มันเป็นความน่าสนใจว่าแม้จะเป็นพันธกิจแบบนี้แต่ก็มีความตั้งใจจริงในการปฏิบัติพระเจ้าวันนี้เราเองได้เข้าใจว่าขึ้นทะเบียนแม่นั้นจะต้องดูอะไรบ้างอันที่หนึ่งครับคุณจะต้องมีคุณสมบัติด้านวัยวุฒิคนที่ต่ำกว่าอายุหกสิบปีขึ้นทะเบียนแม่ม่ายไม่ได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่ทำการสมรสมากกว่าหนึ่งครั้งก็ขึ้นไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะอาจจะแต่งงานใหม่อีกอายุหกสิบแล้วนะครับไม่แน่ว่าจะแต่งได้อีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ให้เพราะว่าเป้าหมายก็คือต้องเลี้ยงดูลูกสอนบุตรหลานให้วางตัวที่ถูกต้องดังนั้นเองคนเหล่านี้จะต้องเป็นคนที่มีคุณสมบัตินะครับในด้านของวัยวุฒิอย่างเพียงพอนะครับในข้อสิบเอ็ด สิบสองที่บอกว่าแม่ม่ายสาวๆไม่ให้ขึ้นทะเบียนชมรมแม่ม่ายพันธกิจเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่าคนเหล่านี้อาจจะกลับไปทำอย่างเดิมหรือไป มีสามี แล้วก็ทำให้ถูกตำหนิ จริงๆการมีสามีก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วครับคุณมีแต่คุณก็ไม่ต้องขึ้นทะเบียนแม่ม่ายเอาไว้คุณก็ดำเนินชีวิตของคุณไปแต่ว่าในจุดนี้กำลังพูดถึงกลุ่มที่เป็นแม่ม่ายเพื่อทำงานของพระเจ้าคุณก็ต้องคัดเลือกคุณสมบัติงานของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็ตามแม้จะเป็นอาสาสมัครก็ต้องมีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับงานนั้น นะครับและมีการปฏิญาณด้วยนะ เราก็รู้ว่าแม่ม่ายเหล่านี้ไม่ได้มีเงินเดือนใดแต่เขามีการปฏิญาณ เพื่อจะทำงานของเขา และกันเองในการรับใช้พระเจ้าแม้จะเป็นงานที่ไม่ได้รับเงินเดือนคุณก็ต้องมีความปฏิญาณตั้งใจจะทำสิ่งนั้นอันที่สองครับต้องดูคุณสมบัติทางการรับใช้นอกจากจะมีคุณสมบัติเรื่องวัยวุฒิก็ต้องดูคุณสมบัติเกี่ยวกับการรับใช้ด้วยว่าคนเหล่านี้เหมาะไหมเอาใจใส่เลี้ยงลูกตัวเองไหมนะครับถ้าไม่เคยเอาใจใส่เลี้ยงลูกตัวเองคุณจะไปสอนคนอื่นได้ยังไง ไม่มีน้ำใจรับรองคนอื่นคุณจะไปอยู่ในชมรมนี้ได้ยังไงในเมื่อคุณจะต้องดูแลธรรมิกชนของพระเจ้าไม่มีน้ำใจถ่อมใจลงยอมทำสิ่งเล็กน้อยล้างเท้าธรรมิกชนหรือสงเคราะห์คนอื่นหรือตั้งใจทำคุณความดีแล้วก็อยู่ในชมรมนี้ไม่ได้ มันเป็นชมรมที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อจะรับใช้พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้เราเห็น หลายคนคุณสมบัติด้านวัยวุฒิคุณอาจจะมีแต่ว่าในฝ่ายการรับใช้คุณก็ต้องมีด้วยแต่งั้นเองวันนี้นะครับในเรื่องการขึ้นทะเบียนแม่ม่ายทำให้เราได้ข้อคิดเลยว่าไม่ว่าจะเป็นงานใดก็ตามเพื่องานของพระเจ้า เมื่อเราตั้งใจทำอย่างจริงๆจังๆขึ้นมาเราจะต้องมีคุณสมบัติ ของงานเหล่านั้นและความตั้งใจอย่างเต็มที่เพื่อจะทำสิ่งนั้นไม่ใช่งานอาสาสมัครเราก็อะไรก็ได้แต่เมื่อเป็นงานที่เป็นงานของพระเจ้า งานเล็กงานน้อย คุณสมบัติจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าเรากำลังทำให้กับพระเจ้าผู้ทรงรักเรา พระเจ้าผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งผู้ทรงตายไถ่บาปเราสิ้นพระชนม์เพื่อเราการขึ้นทะเบียนแม่ม่าย ก็เป็นแบบอย่างอย่างหนึ่งครับที่ทำให้เราเห็นถึงเรื่องของการรับใช้พระเจ้าที่จะต้องจริงจังเสมอ อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าไม่เคยมีงานใดในการรับใช้พระเจ้าที่ไร้ประโยชน์แต่ขอโปรดนำพาที่ทั้งหลายจะได้ใส่ใจ เรารู้ว่างานที่จะช่วยเหลือคนอื่น ให้เติบโตในฝ่ายวิญญาณก็ต้องมีชีวิตที่เป็นแบบอย่าง และให้การขึ้นทะเบียนแม่ม่ายนี้ได้เป็นสิ่งที่สอนข้าพระองค์หลายให้รู้ว่าควรจะทำอย่างไร เพื่อจะเห็นพันธกิจของพระเจ้าจำเริญขึ้นไป อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเจริญพรครับ